สวัสดีค่ะ วันนี้มาพามาชมว่านอีกตัวหนึ่งซึ่งยังเป็นข้อถกเถียงแล้วยังหาข้อยุติไม่ได้นะคะ โดยส่วนตัวเราเชื่อว่ายังไม่มีใครเจอต้นจริง แต่เราเอาเป็นต้นปัจจุบันที่ถูกเรียกขานในนามนี้กันก่อนนะคะ ว่านตัวนี้มีชื่อว่าว่านญาณรังษี คือจริงๆในคนโบราณตำราว่านเก่าๆจะใช้คำว่าว่านย่าณรังสีค่ะ แต่ตอนหลังก็มีการเรียกเป็นว่านญาณรังสีนะคะ ทีนี้โดยส่วนใหญ่อะณตอนนี้ก็คือจะเรียกต้นพุทธรักษาใบแดงว่าเป็นว่านญาณรังสี พุทธรักษาใบแดงจะมีสองอย่างนะคะ เป็นแดงเรื่ออมเขียวแบบนี้ที่เราจะขอเรียกอุปโลกว่าเป็นกล้วยแดงอินโดทิพย์ <laughs> มันอยากแพงนักราคาขึ้นเป็นล้าน เก็บพุทธรักษาใบแดงเป็นกล้วยแดงอินโดทิพย์ก็ได้นะ ความสวยงามไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคา <laughs> หรือเปล่านะคะ ก็พอดีว่ากล้วยเอ่อเอ่อไม้ต้นเนี้ยถูกเรียกอีกในนามหนึ่งคือเป็นว่านญาณรังสี ซึ่งถือว่าเป็นของแรงในวงการว่านและ เพราะว่าลึกๆแล้วทุกคนก็คงรู้ว่าต้นเนี้ยมันยังไม่ตรงกับตำราสักทีเดียว แต่มันก็มีว่านหลายตัวค่ะที่ถูกเรียกในปัจจุบันแล้วมันไม่ได้ตรงกับตำราเนาะ เพราะว่าเขียนมาตั้งแต่พอศสองพันสี่ร้อยกว่ามันก็ยากอะแล้วการเขียนตำราเมื่อก่อนก็คือเป็นคำบรรยายเฉยๆ เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีกล้องถ่ายรูป มันก็เลยก็เลยก็ต้องคาดเดาเอาไปตามคำอธิบายเนาะ ซึ่งบางครั้งคำอธิบายก็ยากที่จะตีความอ่ะเราลองมาดูกันสักนิดนึงนะคะว่าในตำราเก่าอ่ะเขาพูดถึงว่านญาณรังสีมีลักษณะว่าอย่างไรอ่ะอันดับแรกเขาระบุว่ามีใบสี่ใบคล้ายใบพุทธรักษาอ่ะข้อนี้ผ่าน มีดอกออกก้านละสี่ดอก อันนี้นะคะมันคือดอกพุทธรักษาดีๆนี่เอง เป็นดอกสีส้มนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยถือว่าลักษณะเขาไม่ผ่านในแง่ของดอกแล้ว เพราะดอกก้านออกมาแล้วมีดอกออกไปสี่ดอกอ่ะ มันก็จะเป็นประเภทของว่านสีทิศกวักพระพุทธเจ้าหลวงอะไรอย่างนั้นอ่ะ เออ หนึ่งก้านดอกก็จะออกไปสี่ดอกใช่ กลีบใบแดงดั่งดอกบัว โอเค อันนี้ใช่ มีกลิ่นหอม อะไรมีกลิ่นหอมอะ ดอกเหรอหรือใบ มีหัวเป็นชั้นๆคล้ายหัวหอม อันนี้ไม่ผ่าน เพราะว่า หัวของว่านพุทธรักษาน่ะ มันเป็นเง่าค่ะ ถ้าหัวเหมือนหัวหอมมันก็ต้องเป็นกลุ่มพวกกวัก หรือว่าว่านสีทิศน่ะ กวักกวัก พระพุทธเจ้าหลวง กวักนางพญาใหญ่ อันนั้นน่ะ เออ หัวเป็นหัวหอมจริง เขาบรรยายละเอียดค่ะ เขาระบุเลยว่าหัวเป็นชั้นๆคล้ายหัวหอม ชั้นบนดั่งพระพุทธรูป ผ่าออกข้างในขาว ชั้นต่ำดั่งรัตนบัลลังก์ ผ่าออกเป็นสีบัวโรย มักขึ้นตามเนินและยอดเขา เฮ้ย มันจะเป็นรวยล้นฟ้าได้ไหม ไปกันใหญ่แหละนะคะ ว่านนี้มักขึ้นเมื่อเดือนแปดแรมค่ำหนึ่ง ย่อมมีเทวดาบำเรอของกองและสัง คั้นเดือนสิบเอ็ดแรมหนึ่งค่ำ เทวดามีกิจต้องทิ้งไป เมื่อใครได้พบว่านนี้ ให้บำเพ็ญศีลห้าศีลแปด นุ่งขาวห่มขาว แต่งเครื่องกยาบวชเข้าดอกไม้ธูปเทียน แล้วเอานพรัตน์หว่านให้รอบต้น แล้วบูชาเทวดาทั้งสี่ทิศ เอาคาถานี้ สวดให้ได้เจ็ดจบ คือตั้งแต่ทุกขปัตตาจนถึงลพนัตเทวตา ให้ทำในวันอาทิตย์ แรม หนึ่งค่ำเดือนแปด เสร็จแล้วจึงขุดเอาหัวว่าน ประโยชน์เอาผ้าห่อหัวว่านเจ็ดชั้นนิมนต์พระสงฆ์ห้าองค์ วงด้วยมงคลให้รอบ สวดมหาสมัยธรรมจักรสามจบเสร็จแล้วจึงเอาหัวชั้นบนแกะเป็นพระพุทธรูป หัวต่ำแกะเป็นรัตนบัลลังก์เป็นรูปนางพระธรณีแล้วลงอักขระมะ ลงแก้มขวาอะ ลงแก้มซ้ายอะ มินาหะ หะอะทินาอะพะ ลงพระที่นั่งอักขระเตชะสุเนมะภูจนาวิเว ลงใต้สมาธิอักขระตัมมะสังมะสุเมระหัง ลงท้องพระเมื่อลงอักษรครบแล้ว ให้เสกด้วยคาถานมะพัทธะอีกเจ็ดครั้งนมะพัทธะนี่คือคาถาตั้งธาตุ พระพุทธรูปที่แกะนี้วิเศษนักแล้วแต่จะปรารถนาอย่างใดให้ตั้งความปรารถนาไว้เถิด จะได้จะต้องได้สมดังปรารถนาไว้ทุกประการแล มันก็คือเวลารดน้ำเสกด้วยคาถานโมพุทธยะ มันก็คือน่า น่าจะหลุดจากต้นนี้ไประดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะความเหมือนเหมือนแค่ใบ แต่ว่าพอไปพูดถึงดอก และหัวมันหลุดไปเลย นะคะ เพราะฉะนั้นใครจะเรียกว่าอะไรก็ตามอัธยาศัยเลยเนาะ ทีนี้จริงๆประโยชน์ของเขาอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราค้นคำว่าพุทธรักษาใบแดง ประโยชน์ที่เจอมากกว่านั้นก็คือหัวเง่าของเขาอะค่ะ เป็นสมุนไพรที่ใช้รักษาริดสีดวงทวารอย่างดีมาก ก็จะมีคอมเมนต์ confirm มาจากคนที่เอาไปใช้รักษาจริงๆ ซึ่งเราเองเราก็ยังไม่แน่ใจเรื่องขนาดที่ใช้นะคะ ก็ขอละเอาไว้ก่อนนะคะ เพียงแต่วันนี้อยากจะพามาชมในฐานะเขาเป็นไม้ประดับใบสวยที่ราคายังไม่แรงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบสไตล์ของกล้วยแดงอินโด ซึ่งต้นไม้ต้นละล้าน ก็ลองมาจับมาเก็บพุทธรักษาใบแดงดอกส้มต้นนี้ดูก็ได้นะคะ ก็ได้ชื่นชมความแดงของไม้ตามธรรมชาติเหมือนกัน ในราคาที่สบายกระเป๋าสบายใจ อันนั้นก็จะขอเรียกเขาในนามกล้วยแดงอินโดทิพย์นะคะ เราเชื่อว่าหลายคนมีเก็บไว้ แล้วก็เป็นไม้ที่หาไม่ยากนักนะคะ เนี่ยดูสิหลังใบเขาก็ใช้ได้นะ ดูความด่างแดงของเขาสิ ไม่รู้ชัดหรือเปล่า เพราะพอออกกล้องแล้วมันดูครึมๆเนาะ แต่จริงๆอ่ะ โอ้มันก็ใช้ได้ของเขาเลยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวนะคะ ก็จะฝากเอาไว้แค่นี้ กล้วยพุทธรักษาใบแดงหรือกล้วยแดงอินโดทิพย์ <laughs> หรือว่านญาณรังษีในปัจจุบันนะคะ ไม้ประดับสวยงามและเป็นสมุนไพรรักษาริดสีดวงทวาร ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง